สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ FC แฟนเพลงแฟนหมอลำทั่วโลกทั่วประเทศครับพี่น้อง บรรยากาศนะครับผมในวัดนะครับ บรรยากาศหน้างานพี่น้องมื้อแรก เป็นวันแรกที่จะมีการแสดงตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่ามื้อแลงมื้อนี้นะครับบ่แม่นหมอลำนะครับพี่น้อง
นะครับเนาะ
แต่เป็นการแสดง
บุญประจำปีนะครับของ
ชกมวย
เฮานะครับของวัด
พี่น้องครับมื้อแลงนี่ชกมวย
ทั้งสี่หมู่บ้านนะครับ
มื้ออื่นนี่หมอลำเพชรลำเพลินนะครับพี่น้อง
ปีหนึ่งนะครับ
ก็สิมีแม่ค้าแม่ขาย
ทางมานะครับ
มีสอยดงสอยดาว
นะครับสมทบนะครับ สมทบบุญประจำปี
ครับแม่ค้าแม่ขายก็เริ่มมาพี่น้องครับ วันนี้ก็ส่ำมื้อแรกเนาะนะครับพี่น้อง วันนี้ก็เหมือนกับวันแรก <laughs> สวัสดีครับ ป๊าด คือมาไวแท้ <laughs> อ๋อ
ไปปากกันอยู่ไหนอ่ะ
พู้นนะครับพู้นน่ะ หม่องเมมพู้นน่ะครับพู้นน่ะศาลาพู้น
อ้อมไปทางใดบัดนี้
หม่องนี้ บ่ได้ครับหม่องหั้นก็เข้าบ่ได้
ต้องย่างเอา
แม่นครับ
จอดไว้นี่ก่อนเนาะ
<laughs> สวัสดีครับ เขาเจ้าสิขายของบ่ก็บ่รู้ว่าหม้องนี้มันเข้าได้บ่หม้องหั้นคาเต็นท์คือเก่า <coughs> มันไม่มี พี่น้องครับ แม่ค้าพ่อขายหลายอยู่เดะนะครับพี่น้อง มื้ออื่นสิแม่นหมอลำใหญ่ครับหมอลำเพชรลำเพลินของเราวันแรก หมอลำเพชรลำเพลินของเราวันแรกนะครับ มื้อแลงมวยก็เก็บบัตรเด้อพี่น้อง เก็บบัตร50คะแนน <coughs> เพิ่นกำลังสิ โอ้ เวที <laughs> อ้อมสังกะสีแล้วพี่น้องครับมื้อแลงตีมวย มื้อแรกนะครับ บรรยากาศความคืบหน้า เพชรลำเพลินเราก็อยู่หม้องเก่า เอิ้นอยู่ว่างหั้น เลาหาหม้องรถเข้าบ่ได้มันอันนี้เบิดแล้ว เพิ่นบ่ว่าจั่งใดน้อ <laughs> เดี๋ยวเลาก็มาดอก
ให้เพิ่นใช้ความสามารถ
เออ <laughs> ให้เพิ่นใช้ความสามารถเอา เวทีมวย เวทีมวย เพิ่นแอ้มเบิดเหรอ ผู้ใด ว้าว <laughs> ผู้ใดล่ะ โอ้ เขาเจ้าแอ้มเบิดแล้ว เขาแอ้มเบิดแล้วพี่น้อง พุ้น อันนั้นครัวเราอยู่ตรงนู้นนะ รถเฮาก็ย้ายไปจอดพุ้น จริงๆ เฮาก็จะแสดงตรงนี้แหละครับ นะครับ พรุ่งนี้เวทีมวยเก็บออกไป เราก็จะได้แสดงนะครับ นี่บริเวณ โอ้ เพิ่นแอ้มสังกะสีเบิดแล้วพี่น้องเบิ่ง ย่างหาปล่องเด้อเดี๋ยวนี้ โอ้ เขาปิดแล้ว พุ้นพี่น้อง เวทีมวย อยู่ในนี่ล่ะ <laughs> เวทีมวยอยู่ในนี้แหละนะครับ <coughs> บ่ได้ย่างเข้าไปถ่ายเบิ่ง พุ้นน่ะ ทีมงานเฮาก็นอนอยู่ศาลา ศาลา <coughs> เขาเจ้าปิดทางเบิดแล้ว แม่เจ้ยออกไปรับเพิ่นละติ <laughs> เห็นบ่อยู่ว่างหันน่ะ นะครับพี่น้อง โอ้ย บ่เห็นดอกเวทีมวยก็ได้ อันเด อิหยังไพลิน โอ้ย ตกใจเบิดเนาะ เห็นแต่ธง เห็นแต่ธง ปาด พี่น้องเฮามาอีกแล้วเด้อครับ ปาด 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 แม่เจ้ยได้ออกไปฮับเอาติบัดเด้อ
ไปห้ามตัวขันผู้ชายมา ขันผู้หญิงเบิ่งแน่แล้วแต่สิไปใส่
เอา คือว่าจั่งซั่น คันผู้หญิงนี่แล้วแต่สิหาทางแม่นบ่
เอาปลาค่อมาฝากอย่างดีเนาะ
แม่ ปลาค่อหยังล่ะแม่ ปลาค่อโดบ่
บ่ทันได้เบิ่ง
<laughs> โตใหญ่หรือโตน้อย ปลา อู้ ปลานา
ปาณาติปาตา
<laughs> ปาด พี่วิทย์นะครับ <coughs> ผู้เอาปลามาฝากนะครับผม พี่วิทย์ พี่วิทย์ ผู้เอาปลามาฝาก <laughs> ปาด
แม่ไพลิน มาเบิ่งปลาค่อ
แผนกปลามาแล้ว พู้นน่ะพี่น้อง เทิงหอม เทิงผักบัวผักหยังพี่น้อง โอ้ย ผู้ใหญ่ใจดีมื้อนี้ครับ เพิ่นเอาแนวอยากแนวกินมาสู่นะครับ พอดีเพิ่นน่าจะมาบ้านพอดีมั้งนะครับ พี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง บ่มีอิหยังเลย บ่มีสาระนะครับคลิปนี้ เอาพี่น้องครับ เอาไว้ส่ำนี้ คลิปนี้ฝากติดตามคลิปต่อไปนำเด้อครับ สวัสดีครับ